เครื่องหยอดเหรียญ POTAMUS ลืมทุกภาพจำกล่องหยอดเหรียญแบบเดิมๆ ที่มาพร้อมแพคเกจจิ้งครบครัน พร้อมติดตั้งได้ทันที POTAMUS รุ่น S01MF ใช้งานง่าย ติดตั้งไว มาพร้อมเทคโนโลยี Smart Connect เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของกล่องหยอดเหรียญที่ทำให้คุณติดตั้งได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเจาะแผงวงจร Smart Check ระบบตรวจจับข้อผิดพลาดอัตโนมัติ มาพร้อมการแจ้งเตือนด้วยระบบเสียง Intelligent Embedded System แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ รองรับ 2 ชนิดเหรียญ เหรียญ 5 และเหรียญ 10 ติดแผ่นเพลทเข้ากับตัวเครื่องซักผ้า ติดกล่องหยอดเหรียญที่ยึดติดกับแผ่นเพลทเพื่อยึดข้างเครื่อง ติดรางครอบสายไฟด้านข้างเครื่องซักผ้า เสียบสายเชื่อมต่อสัญญาณที่ช่องเชื่อมต่อสัญญาณด้านหลังเครื่องซักผ้า เสียบสายเชื่อมต่อสัญญาณที่แผงวงจรกล่องหยอดเหรียญ เสียบสายไฟของเครื่องซักผ้า เสียบสายไฟของกล่องหยอดเหรียญ เครื่องพร้อมทำงาน หยอดเหรียญเพื่อให้เครื่องเริ่มทำงาน
เครื่องหยอดเหรียญ POTAMUS ติดตั้งง่าย ใช้งานง่าย สนใจสั่งซื้อได้ที่บริษัทบ้านหยอดเหรียญและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ